สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Saolinn Streamer นะครับ วันนี้เราจะมาอธิบายกิจกรรมใหม่ที่เป็น collab ของระหว่าง summonerswar กับ Cookie Run Kingdom นะครับ โอเค ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดนะฮะ มันก็จะมีที่อัปเดตนะฮะ มาดูที่ตรงนี้ครับอัปเดตนะฮะ ก็จะมีบอกทั้งหมดเลยนะครับว่าอย่างแรกคือเกี่ยวกับเป็น skill ของ monster นะฮะ skill ของ monster เนี่ยก็ถ้าให้พูดบอกไว้ว่ายาวนะครับ เออผมขอฟังคือผมจะข้ามตรงนี้ไปก่อนเพราะว่าเรื่องของ skill monster เนี่ยผมมีในคลิปผมอยู่แล้วตอนที่ผมเอ่อไลฟ์สดในคลิปที่แล้วนะครับลองผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมคลิปไลฟ์สดของอธิบาย skill นะฮะลองย้อนดูนะครับผมส่วนเอ่อกิจกรรมต่อไปนะจะเป็นกิจกรรมบอลลูนอันเนี้ยเหมือนกับว่า กิจกรรมให้คุณฟาร์มนะคือมันจะมีบอลลูนให้คุณหนึ่งลูกนะครับแล้วคุณก็เก็บ monster เข้าไปรู้สึกว่าเก็บได้ห้าตัวมั้งนะครับซึ่งการเก็บ monster เนี่ยมันจะต้องตามเงื่อนไขที่ ที่มันกำหนดไว้ให้นะครับเห็นไหมมีรูปบวกไปยัด monster ไปปั๊บแล้วก็มีเงื่อนไขนะฮะอย่างเช่นเงื่อนไขที่มันอยู่ตรงเนี้ย เอ่ออาจจะยากนิดนึงนะคือเครื่องหมายแรกคือเครื่องหมายเป็นรู้สึกว่าจะเป็นธาตุมืดมั้งนะครับธาตุมืดแสงมืดผมจำไม่ได้ละ มันบอกว่าให้มีธาตุแสงสามสมมติเป็นธาตุมืดนะบอกให้ให้มีให้มีธาตุมืดสามตัว แล้วก็มีสาย attack สามตัว แล้วก็แล้วก็ทั้งสามตัวต้องเลเวลสี่สิบเออทั้งสี่ตัวต้องเลเวลสี่สิบรวมกันได้สี่สิบประมาณนั้นนะเออเนี่ยก็จะมีอธิบายบอกไหมครับว่าเนี่ยตอนที่คุณยัด monster เข้าไปอ่ะมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะถ้าเกิดว่าคุณครบตามเงื่อนไขก็จะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะพอร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะมีก็จะได้รางวัลตามนี้นะครับผมนี่ที่ขึ้นนะมี jelly bean แล้วก็เพชรแล้วก็ scroll แล้วก็ scroll แสงมืดนะครับเศษ scroll ซึ่งผมทำไปแล้วแล้วผมทำผิดด้วยผมยัดยัดยัดมั่วนะครับผมก็เลยอยากจะอัดคลิปบอกทุกคนว่าอย่ายัดมั่วนะฮะอ่าวิธีการทำด้วยนะผมนี่คือนี่คือภารกิจแรกนะฮะในการยัดบอลลูนก็คือเหมือนกับปล่อยฟาร์มไปมันจะฟาร์มได้ทุกสี่ชั่วโมงนะนะครับประมาณนี้ต่อไปนะฮะเป็นอันที่สองนะครับผมก็คือเป็น dungeon ใหม่ครับผมอ่าจะเป็น dungeon คือเป็น monster ที่เป็นเป็น dungeon ที่ให้คนเข้าไปป๊อปก็คือเหมือนกับว่า เหมือนเข้าแบบ dungeon เหมือนกับว่าเป็นมิติใหม่เนี่ยเข้าไปปั๊บก็จะให้คุณฟาร์มเข้าไปทางนั้นนะโดยที่ก็จะกำหนดนะครับว่า monster ตัวนั้นจะมีอะไรบ้างนะโดยที่บอกบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณผ่าน หนึ่งถึงห้า wave ได้สาม jelly bean ถ้าถึงสิบได้ห้านะครับผมแล้วก็ต่อไป Master X อันนี้เป็น Arena เนอะ ส่วนคำว่า Arena Level เอ็น พี ซี นะฮะอันนี้คือเป็น เอ็น พี ซี มาใหม่นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ นี่นะฮะ เอ็น พี ซี มาใหม่รอสักครู่ นี่นะฮะ เอ็น พี ซี มาใหม่จะอยู่ตรงนี้นี่นะฮะซึ่งการที่เราตีไปเนี่ย มันจะให้ Glory Point เนอะอ่าแต้ม Arena แล้วก็ให้ Jelly Bean มาสิบอันนะอ่าสมมติผมลองตีให้ดูนะครับ monster เขาผมคิดว่าไม่น่ามี rune นะน่าเป็น bot นะนะแล้วก็กระทืบไปเลยฮะ โอเคเสร็จปั๊บก็จะก็เหมือน เอ็น พี ซี ธรรมดานะผมในการ เอ็น พี ซี Arena ธรรมดา นี่เขาให้ของมาแค่นี้ครับผมแล้วก็รอ cooldown ไป หนึ่งวันประมาณนั้นนะฮะโอเคแล้วก็มาดูต่อนะครับผม ต่อไปก็เป็น Special Monster Rate Up นะก็โอกาสเปิดได้ Rate Up ของ Cookie Run นะฮะ พวก Monster Cookie Run ต่างๆนะผม Shop Event นะ Special Pack เนอะแพ็คมาใหม่นะฮะ อันนี้คือมีระบบที่ปิดอีโมจิแล้วนะฮะ ใครที่ชอบส่งสติกเกอร์อดนะฮะ ปิดไว้ ผมไม่ชอบปิดแม่งไปเลย โอเค ทีนี้อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ แต่กิจกรรมต่อไปนี่แหละ นี่ฮะ อย่างแรกคือกิจกรรมอันแรกนะฮะ นี่กิจกรรมได้ตัวจิงโจ้เบรฟครับผม นี่ Cookie Run พระเอกของเขานะฮะ ก็ให้คุณฟาร์มนะผม ห้าร้อย ได้ ห้าร้อย ต่อวันนะ ถ้าเกิดว่าคุณเปิด monster ได้ ตามด้านขวานะ ได้ monster ประเภท Cookie Run Kingdom นะ คุณคุณจะได้ หนึ่ง ตัวต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ point นะ ถามว่าเอามาทำอะไร คุณก็เอามาให้ point ตรงนี้นะ ถ้าแต้มถึงนะครับ นี่ อันนี้ก็ถ้าคุณแต้มถึง สองพัน คุณก็ได้ monster ตัวนี้มาครับผม นี่พระเอกแจกทุกคนนะ ตัวนี้จะแถม rune มาให้ด้วยนะครับ rune ก็เป็นประมาณนี้นะ rune ก็เป็นเป็น rune แจกนะก็ไม่ค่อยดีมากนะครับ ถ้าเกิดเก็บถึง ห้าพัน point ก็ได้ scroll แสงมืดเลยนะ อีเวนต์สองเนี่ย ก็ต้องรอให้คุณได้ตัวไอตัว monster ตัวนั้นมาก่อนนะฮะ อีเวนต์ถึงจะเปิด อีเวนต์สามก็เหมือนกันนะผม หลังจากที่ได้ monster เข้ามา แล้วก็อันนี้จะเป็นการ up skill ให้ตัวจิงโจ้เบรฟกับผม ก็คือ monster ตัวนี้ ตอนแรกผมก็นึกว่าจะ up skill monster ตัวเล็กได้ ห้า อันนะ ไม่ใช่ อัพให้เจ้านี่แหละฮะ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีอีกกิจกรรมสุดท้ายละ อ่ะ อันนี้อาจจะยากนิดนึงนะ อันนี้เยอะ อันแรกนะ อันนี้ถ้าเกิดหลายคนที่ยังไม่รับ อันนี้คือมันจะรับบ้านสวนนะฮะ ที่เป็นตัวฟาร์มเยลลี่ bean นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอันที่หนึ่งนะฮะ มาอันนี้ อันเนี้ย ฟาร์มปกติมันจะ drop drop ไอตัวเม็ดเนี่ย เม็ดเม็ดถั่วเนี่ย เม็ดเยลลี่เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยวันละหนึ่งร้อยครับผม พอได้มาปั๊บคุณก็ได้ของตามนั้นนะฮะ ได้หนึ่งแสน mana ได้ เอ จี หนึ่งร้อยนะ บวกกับถ้าคุณยิ่งได้เยอะเนี่ย มันจะมี stage ด้วยนะ อันเนี้ยให้คุณคิดว่ามันเหมือนแบบเป็นด่านหนึ่งด่านสองด่านสามด่านสี่นะ ซึ่งด่านแรกนะฮะ มันจะมีทั้งหมด สามสิบ ด่าน นี่ อันแรกนะ สังเกตดีนะ ห้า อันเยลลี่ลบห้านะครับ บวกหนึ่งก็คือเดินหนึ่งเก้าพูดง่ายในด่านหนึ่งเนี่ย ของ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 เลเวลหนึ่งนะ ของ stage หนึ่งเนี่ย การเดินแต่ละครั้งอ่ะจะลบห้าเยลลี่ อย่างของผมมี สี่ร้อยหกสิบ ใช่ไหม คุณก็คุณก็คูณไป อันนี้มี สามสิบ ใช่ไหมครับ ก็คิดว่าเป็น สามสิบ คูณห้าเนอะสามสิบ คูณห้า ก็ สามห้า ร้อยห้าสิบ เท่ากับเสียไป ร้อยห้าสิบ ก็เท่ากับว่าก็เคลียร์ของ stage แรกไปได้นะครับ อย่างเงี้ยผมก็เคลียร์ไปแล้ว ก็พอมาบอกว่าถึงชั้น สามสิบ ของ stage หนึ่งนะ ก็จะให้บ้านสวนมาอันนี้คือเหมือนกับเป็นเกาะเนอะเป็นเป็นบ้านสวนเล็กๆนะครับ แต่งสวยงามแล้วก็ได้ scroll มา อันนี้ก็บอกว่าเป็น scroll ชั้นที่ สิบ กับ ยี่สิบ จะให้ special มานะครับ scroll ส้มเนอะให้มาคูณ ห้า สองอันนะฮะ ประมาณนั้น แล้วก็พอมา stage สองนะฮะ อันนี้ก็ มันก็จะให้เพชรมานะครับ เป็นด่านเป็นชั้นของเพชรละ ทีเนี้ยอันนี้มันจะยากขึ้นหน่อย เพราะว่ามันจะใช้เยลลี่ bean หนึ่งเก้าต่อ สิบห้า เยลลี่ อ่า แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเกิดคุณเดินไปเก้าหนึ่งคุณเสียสิบห้า อีกเก้าหนึ่งเสียสิบห้า ถ้าครบ สามสิบ อ่า ครบ สามสิบ อ้าว สิบห้าคูณสามสิบ ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ มั้งใช่ไหมเออ น่าเป็น สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ เยลลี่ อ่า คุณก็จะครบถึงด่าน สามสิบ เนอะ ประมาณนั้นนะฮะ แล้วคุณก็คำนวณผิดปะวะนะฮะ คุณก็ได้ scroll มา ซึ่ง ในแต่ละชั้นนะฮะ มันก็ในเขียนว่า สิบ ชั้น อ่า สิบ ชั้นนี่ ชั้นที่ สิบ นะฮะ จะให้เพชรมา หนึ่งร้อย ชั้นที่ สิบ จะให้ scroll Legend มานะผม แล้วก็ชั้นที่ สามสิบ จะให้ scroll Cookie Run Kingdom มา ซึ่ง scroll นี้ เปิดได้แต่ monster Cookie Run Kingdom เท่านั้นเลย แต่จะเป็น ห้า ดาว สี่ ดาว แสงเลยก็แล้วแต่ดวงนะครับผม อ่า ถ้าเกิดคุณได้ปุ๊บคุณก็กดที่นี่ฮะกดที่มันกระพริบกระพริบนี่แหละก็เดินกระดึบตึ๊บกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปเนี่ยมาสองอันนี้ปั๊บแล้วก็รับไปแค่นี้ครับง่ายๆโอเคต่อไป stage สามนะฮะ มาใช้เยลลี่ทีละยี่สิบห้าละ <laughs> จะเยอะขึ้นละแต่มันให้มาโนเนอะให้สิบห้าคือเยอะมากนะมาดูของรางวัลเลยดีกว่านะฮะของรางวัลก็คือจะให้ชั้นที่สิบนะจะเป็น Legend ชั้นยี่สิบจะเป็นแสงมืดชั้นสามสิบจะเป็นเดวิลมอนนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายนะ stage ที่สี่นะผมนี่ลบทีละห้าสิบเยลลี่นะเออลบทีละห้าสิบเยลลี่คือเยอะนะ มันจะให้ scroll เพียบเลยนะฮะนี่คือ scroll หนึ่งอันเลยนะนี่นี่นี่อ่ามาดูที่รางวัลนะฮะ ก็อันซ้ายสุดก็เป็นตามตามรางวัลของแต่ละชั้นนะแล้วก็ต่อไปก็เป็น special นะชั้นที่สิบกับชั้นยี่สิบนะฮะจะให้สามอัน ทกอทกอธาตุนะคูณสองนะฮะแล้วก็สุดท้ายจะให้เป็น Devil Legend แล้วก็แสงมืดฮะเออแล้วเขาบอกว่าพี่ทำไมทำไมมันให้มันเป็นฟาร์มนานจังเลยกิจกรรมนี้ต้องบอกว่าเจ็ดสิบวันฮะหกสิบเก้าวันบอกเลยว่านาน <laughs> นะครับแล้วก็ต่อไปนะอันนี้คือ อีเวนต์ของ collab นะฮะเออ รู้สึกว่าอันนี้คือเราก็เราก็เคลียร์ monster เออเคลียร์ตามชั้นต่างๆอย่างเช่นอันแรกบอกว่าเยลลี่บอลลูนเนี่ยให้ขึ้นบอลลูนครบสามสิบครั้งนะครับอันที่สองคือ อ่าสู้กับ เอ็น พี ซี ของ Arena ที่ชื่อ Master X นะฮะอันที่สามคือ Collab Dungeon ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวก็คือเป็น Collab ไอ Dungeon ใหม่นะครับเป็นแบบนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะก็พอครบปั๊บคุณก็ได้ scroll Cookie Run Kingdom มาครับผมอันเนี้ยฮะบอกเลยว่าอันเนี้ยบอกว่าเจ๋งสำคัญมาก คืออันเนี้ยนะฮะ Magic Shop อันนี้คือ ถ้าเกิดคุณจะเสียเยลลี่บีไปนะอันนี้นะถ้าเกิดสมมติว่าคุณมันจะมีถ้าคุณสังเกตนะจะมีดันของ golem นะครับอันซ้ายสุดแล้วก็ดันมังกรแล้วก็ดัน Necro นะซึ่งแต่ละอันนะฮะถ้าเกิดคุณรับมาหนึ่งอันมันเหมือนกับว่าคุณได้รับถ้าเกิดเป็นเกมออนไลน์คือ อี เอ็กซ์ พี คูณสองอ่ะแต่เนี่ยคุณได้มาปั๊บมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ มันจะเป็น รูปนี้รูป golem ซึ่งมันจะบอกว่าถ้าเกิดคุณกดเลือก rune อันไหนปุ๊บนะ ในหนึ่งชั่วโมงนั้นคุณจะ drop แต่ rune อันนั้นฮะ แต่อันนี้คือไม่รวมกับไอ้พวก หินแปลงร่างเศษอะไรพวกนี้นะ mana ไม่นับพวกนั้นนะแต่ถ้าเกิด rune ที่ drop มาจะ drop แต่ rune ที่คุณเลือกมาอันนี้ดีมากแล้ว แล้วซึ่งในในแต่ละอันอ่ะมันให้ถึงตั้งสี่อันนะแปลว่าในสี่ชั่วโมงนะครับนี่มันได้ถึงสี่ชั่วโมงนะ บอกเลยว่าอันนี้คุ้มมากแต่คุณกดปุ๊บคุณต้องรีบฟาร์มนะประมาณนั้นนะครับผมเอออันนี้ก็เป็นที่สองนะนี่ก็เหมือนกับว่าให้คุณซื้ออันนี้น่าจะรีไม่ได้เนอะ อืมก็คือให้คุณซื้อมานะผม อย่างเช่นอันแรกก็เป็น rune ส้มเนอะ stun ส้มมานี่ก็คือคุณแรกเลยอันนี้เป็น swift นะฮะเจ็ดอันนี้ก็เป็น เอช พี Crit Damage Defense แม่นถ้าลงเยอะสุดก็คือคงเป็นแม่นดีสุดนะอันนี้ก็เป็น rune วิวนะครับผมซึ่งก็โอเคอยู่นะฮะไม่น่าเกลียดเออ ก็คือใช้เอาเยลลี่มาแลกซื้อนะนี่ก็เป็นของ Artifact นะ Additional Damage ไปปั๊บอืม ก็กลางๆนะไม่ดีมากขนาดนั้นนะฮะโอเคนี่ก็เป็นของหินเสริมนะ อี เอ็กซ์ ก็ แจกนะของแจกนะก็คงเขาก็คงแจกไม่เยอะมากอันนี้ก็โอ้ยอันนี้อันนี้ก็บอกบอกเลยว่ากระจอกหมดเลยฮะ <laughs> เออประมาณนี้นะฮะนี่ก็เป็นอีเวนท์ที่ถ้าเกิดว่าคุณเคลียร์ stage ทั้งสี่ stage แล้วนะฮะอันนี้อ่าเคลียร์สี่ stage เสร็จปั๊บเนี่ยอันนี้นะฮะเคลียร์สี่ stage เสร็จปั๊บมันก็จะปลดล็อกอันนี้นะผม เท่ากับจะได้ของเหมือนกันใช่ไหมเออนะครับ อย่างเงี้ยเสียอันแรกคือเสียเยลลี่ห้าสิบรู้สึกว่าอันนี้อ๋อผมเข้าใจละ มันบอกว่า เสียเสียเยลลี่ปุ๊บแล้วก็คุณสามารถซื้อได้เรื่อยๆ อ่าซื้อได้เรื่อยๆเลยตามที่คุณอยากได้ซึ่งถามว่าอันไหนคุ้มสุดผมก็คิดว่าน่าจะเป็นหินเสริมนะ หรือเปล่าหินแปลงเสริมเพราะมันหายากผมว่านะหินแปลงหินแปลงไอ้ขวาสุดฮีโร่อะฮีโร่บวกบวกอะกับหินเสริมผมว่านั่นน่าหายากสุด มันเลยเป็นเจ็ดสิบ point ไงเออประมาณนั้นนะอันนี้ นี่ก็เป็นบ้านแต่งที่เขาแจกนะอันนี้แจกแจกแล้วก็สกอร์นี่ก็บอกมานะประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องของกิจกรรมโอเคต่อไปก็จะพาไปดู dungeon ใหม่นะฮะนี่ ผมเข้าไปยังวะนี่นะฮะ อันนี้คือมันเปลี่ยนไปนะอย่างเมื่อกี้ตอนที่ผมตีมันคือเป็นธาตุน้ำเนอะเป็นตัวเอ่อวานิลาธาตุน้ำนี่มันเปลี่ยนตัวธาตุไฟแล้วเราต้องเปลี่ยนทีม ใช่ไหมเอาธาตุไฟสู้ไม่ได้นะก็เรียกว่า monster farm อันนี้รู้สึกว่าอินุอ้าวสามอินุไม่ได้นะครับดันนี้อดนะสามอินุไม่ได้นะจ๊ะ โหต้องคิดเลยอ่ะผมลองหาดูก็ได้อ่ะ ก็คงเป็นอินุก่อนเลยนะฮะแล้วก็เอาตัวมาฟาร์ม อันนี้แล้วก็มีตัวไฟหนึ่งตัวก็คงเป็นตัวอันนี้อ่า ไม่ค่อยแรงมากอินุสักหนึ่งตัวได้ไหมอินุไฟ อืม แล้วก็ คงเป็นตัว buff สักหนึ่งตัวนะ ผมจำไม่ได้เดี๋ยวขอดูแป๊บ อืมโอดินไหมโอดินตีเดี่ยวนะ เนอะโอดินก็ได้ Attack ได้ไหมไม่มีนะ โอเคไม่มีนะงั้นเอาออก ก็น่าจะเป็น ตัว Attack อ่ะงั้นงี้ผมเอาเป็นง่ายๆเลยเอาเป็นมังกรไฟก็ได้ <laughs> ไม่เอาไม่เอานี่ดีกว่าธาตุน้ำดีกว่าอ่ะอย่างนี้อ่า อ่ะลองดูนะจะเป็นไงก็คือเหมือนกับว่าปล่อยฟาร์มไปเรื่อย นี่จะเป็นอย่างนี้นะฮะปล่อยฟาร์มไปเลยเนี่ยกด auto ไปเลยมันก็จะตีไปเรื่อย อืม อันนี้คือบอกเลยว่ารูปแบบอันนี้เหมือน Cookie Run Kingdom จริงๆฮะ เนี่ยปล่อยฟาร์มไป อันนี้คือผมอยู่ด่านสามนะมันจะสุดที่ด่านสิบนะฮะซึ่งเกิดคุณเคลียร์ครบมันก็จะให้เอ่อเยลลี่บีนมาเนอะ ซึ่งในการตีแต่ละครั้งอ่ะมันจะวน turn ที่ monster ตัวแรกเสมอนะฮะอย่างเงี้ยเห็นไหมสังเกตว่าโพไซดอนผมไม่ได้ออกก่อนตอนแรกเลย เออ เนี่ยแล้วก็โพไซดอนออกก่อนป้ามันจะเรียงมันมันมันไม่ใช่ว่าเรียงต่อกันนะ อืม ชั้นแปดละเร็วมาก ถามว่ายากไหมไม่ยากมากและคือซึ่ง monster รู้สึกว่าไอ้เจ้าหมาตัวเนี้ยมันเป็น monster ที่ไม่มีธาตุเนอะ ใช่ไหมเออ monster ที่ไม่มีธาตุนะ อืมหรือธาตุลมวะน่าจะไม่มีธาตุแต่ชั้นชั้นสุดท้ายเนี่ยเป็นมันมันเป็น monster ธาตุปกติละ เฮ้ยมันกลางเกาะแล้ว รู้สึกการ damage เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ก็ตายนะเพราะมันคือ bot นะแต่รู้สึกว่าการ damage เยอะมาก ประมาณนี้อ่ะพอเคลียร์ไปเสร็จปั๊บ มันก็จะให้เยลลี่บีนมาเกมโอเคมาแบบนี้นะฮะมันก็จะ เออ กริ๊งให้ เยดีบีมาประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ซึ่งมันก็จะมีรีต่อวันมั้งรู้สึก ถ้าคุณเข้าอีกมันก็จะไม่ให้แล้วเนี่ยฮะมาบอกว่าวันหนึ่งเลยนะฮะในการเคลียร์ dungeon ถ้ากับคุณสามารถเข้าได้เพิ่มนะเข้าเพื่อเพื่อให้คุณเคลียร์ด่านสิบอะไรอย่างนี้นะครับผมประมาณนี้นะฮะ แล้วก็นี่ถ้าเกิดคุณฟาร์มไปเห็นไหมคุณจะมี drop อันนี้มาได้ครับผมก็คือฟาร์มไปเรื่อยนะครับตามสไตล์เกมนะฟาร์มไปเรื่อย ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สงสัยเกี่ยวกับกิจกรรมอะไรต่างๆนะก็ทักมาถามได้เรื่อยๆนะฮะก็ทักมาถามได้ที่เพจ Facebook ผมข้างล่างนะ Saolinn Streamer แล้วก็ผมก็จะแปะลิงก์เกี่ยวกับผมอธิบาย skill ของ monster นะครับซึ่งมันอยู่ในไลฟ์สดผมนะผมจะไม่เอามาโยงนี่กันเพราะมันมันมันคนละเนื้อหากันนะฮะก็จริงๆก็อธิบาย skill เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้นะฮะก็สำหรับใครที่สงสัยอะไรก็ที่บอกนะครับทักมาทางเพจได้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมนะก็ฝากกดติดตามฝากกดแชร์กันด้วยนะครับจะขอบคุณมากเลยนะทุกคนสำหรับต่อไปนะคลิปต่อไปก็จะเป็นอะไรก็มาลุ้นกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับมามาดู stream ผมบ่อยๆนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ